ปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระ สหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะพสิกายนมาสัสสะเอกมังทินังวารวเสนะปนะโสรวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนาสันลเคตพา ติ สุภานามัสนุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พรรษา พระตยุบันสมัยพฤศจิกายนมาสทิมที่หนึ่งวันเสาร์วันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัน ติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในอานิสงส์แห่งการทำบุญเพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาทานิสราทานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลไปจำปัก คือวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสองวันนี้
แรม
แรมเลย แกไม่บอกข้าก่อนนะ
แรมสิบเอ็ดครับ
ฮะ
แรมสิบเอ็ดครับ
ที่เดี๋ยวแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดวันนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้มาปฏิบัติความดีตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงสอนไว้ ทรงสอนไว้ อันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเข้ามาในเขตของสงฆ์ ก็มีเจตจำนงเคารพในพระคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ ตามที่เห็นได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเข้ามาในเขตพระรัตนตรัยแล้ว อันดับแรกเข้าไปบูชาพระรูปพระโฉมคือพุทธปฏิมากรขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาเป็นปฐม หลังจากนั้นแล้วก็นิยมการถวายทานสมาทานศีลแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย รวมความและกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาบำเพ็ญกุศลในคราวนี้ เป็นภาวะข้าวยากหมากแพงฝนก็ไม่แรงมันตกมากเกินไปใช่ไหม เป็นเหตุให้ปัจจัยที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะต้องเลี้ยงตนขาดแคลนลงไป นาไร่ก็ทำงานไม่ได้ผล แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็ยังไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญความดี ฉะนั้นในการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ก็จะถือเอาเรื่องข้าวยากหมากแพงฝนมันแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลมาเทศ รวมความว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ยังทรงพระชนม์อยู่ สมัยนั้นปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูตระกูลหนึ่ง ที่เราทราบกันว่าตระกูลของนางวิสาขาแต่ความจริงนางวิสาขานี่เป็นหลาน ต้นตระกูลจริงๆก็คือท่านเมณฑกะเศรษฐีผู้เป็นปู่ และเน้นว่าในตระกูลนี้ได้กล่าวว่าเป็นคนที่มีบุญจริงๆอยู่ห้าคนด้วยกัน คือหนึ่งท่านเมณฑกะเศรษฐีสองภรรยาท่านเมณฑกะเศรษฐีสามพ่อของนางวิสาขา สี่นางวิสาขาห้าในบุญเพิ่งเป็นทาสอยู่เดิม ในบุญเป็นทาสอยู่เดิมนี่ความจริงเธอเป็นทาสในตระกูลนี้มานาน แต่ได้ว่าในสมัยขององค์สมเด็จพระยิตมารทรงบัติขึ้นแล้วในโลก ปรากฏว่าวันหนึ่งนายบุญเธอไปไถนานายใช้ไปไถนา ตอนสายภรรยาก็เอาข้าวไปส่งให้ ขณะที่จะกินข้าวนั่นเองก็ปรากฏว่าพระมหากัสสปออกจากนิโรธสมาบัติ เธอก็คิดว่าการที่เราจะกินข้าวเข้าไปความจริงมันก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อย แต่คนอย่างเราเป็นทาสเขาโอกาสที่จะทำบุญไม่มี วันนี้ปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีมาโปรดแกไม่ได้รู้ว่าเขาออกจากสมาบัติหรือเปล่า ออกจากนิโรธาสมาบัติหรือเปล่าในแกไม่ทราบก็นึกในใจว่าชีวิตของเราโอกาสจะทำบุญมันไม่มี แต่วันนี้เขาข้าวมาส่งให้กับเรา ก็เป็นข้าวนี่เป็นสิทธิ์ของเราเราจะกินเข้าไปมันก็อิ่ม ถ้าเราจะไม่กินเราจะทำบุญสักวันนี้มันก็คงยังไม่ตาย จะหิวหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้พัญญาไปหุงมาใหม่ จึงได้ตัดสินใจถวายข้าวกับพระมหากัสสป ในเวลาที่พระออกจากนิโรธสมาบัติย่อมมีผลปัจจัยในในปัจจุบัน จากนั้นเมื่อแกกินข้าวเสร็จเอ้ยเขาถวายข้าวกับพระมหากัสสปเสร็จ เวลานั้นมันก็สายหิวก็หิว พระมหากัสสปรับบาตรแล้วก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ซึ่งแกตั้งมโนมโนปณิธานปรารถนาว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วผมขอเห็นธรรมนั้นด้วยเถิด พระมหากัสสปก็ให้พรว่าเอวังโหตุซึ่งแปลว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา และท่านก็หลีกไป ปัญญาเห็นเขาไม่ได้กินข้าวจึงได้บอกว่าประเดี๋ยวฉันจะกลับไปนำข้าวจากบ้านมาใหม่ เมื่อเธอกลับเข้าไปในบ้านมหาเศรษฐีเป็นเวลาที่คนอื่นเขากินหมดข้าวมันก็หมดก็ต้องหุงใหม่ นายบุญก็นอนคอยข้าวความเหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวสายก็สาย ก็เลยม้อยหลับไป เมื่อเวลาตื่นขึ้นมาต่อเมื่อภรรยานำข้าวมาให้ ในตอนนั้นเองเธอลืมตาขึ้นมามองกลาดไปดูขี้ไถที่มันไถไว้แล้วนาตั้งหลายสิบไร่ ปรากฏว่าเห็นไถดินก้อนดินทั้งหมดที่ไถขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นทองคำไปทั้งหมด จึงได้ถามภรรยาว่าเธอ ไอ้ขี้ไถที่ฉันไถเมื่อกี้มาตอนเช้าหลายวันมาแล้วนี่ สีมันเหลืองผิดปกติมันเป็นทองหรือเป็นอะไรกันแน่ สองตายายยังเข้าไปดูเนื้อแท้จริงๆมันเป็นทองจริงๆเป็นนั้นว่าทั้งสองคนสามีและภรรยาหรือชายกับหญิง เลยไม่ต้องกินข้าว อีตอนนี้เกิดอิ่มเพราะทองคำ ก็กลับไปบอกท่านมหาเศรษฐีว่าทรัพย์ใหญ่ของท่านเกิดขึ้นแล้วคือที่นาที่ข้าพเจ้าไปไถมันกลายเป็นทองคำไปแล้ว ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าไอ้ที่นาของฉันมันเป็นดินนี่พ่อของนางวิสาขานะ ว่าที่นาของฉันมันเป็นดินถ้ามันเป็นทองคำก็เป็นเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน มันต้องเป็นบุญของเธอก็พากันไปดูนาเห็นขี้ไถทั้งหมดกลายเป็นทองคำเต็มนาไปหมด ท่านมหาเศรษฐีจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลบรมกษัตริย์กราบทูลว่าเวลานี้ทรัพย์ของหลวงเกิดขึ้นแล้วพระเจ้าค่ะ พระราชาได้ถามว่าทรัพย์ของหลวงคืออะไร ท่านมหาเศรษฐีก็กราบทูลว่าทรัพย์ของหลวงคือไอ้ขี้ไถในนาข้าพเจ้ามันกลายเป็นดิน พระเจ้าประเสนทิโกศลยังถามว่าต้องการภาชนะเท่าไรจึงจะพอบรรทุก ท่านมหาเศรษฐีก็กราบทูลว่าฮีต้องใช้เกวียนประมาณห้าร้อยเล่มเพราะทองมันหนัก พระเจ้าประเสนทิโกศลยังส่งเกวียนห้าร้อยเล่มไปรับทอง เมื่อขนทองใส่ทั้งหมดใส่เกวียนในห้าร้อยเล่มแล้วก็ให้มาเทที่พระลานหลวง จึงได้เป่าประกาศว่าใครบ้านไหนมีทองคำขนาดนี้บ้าง ก็เป็นว่ามหาเศรษฐีต่างๆมาประชุมกันก็ไม่มีใครมีทองคำเหมือน ท่านยังได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นทองคำนี้ต้องเป็นของเจ้าของเดิมคือเป็นของท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าไม่ใช่ของข้าพเจ้าเป็นของในบุญทาสาที่เป็นทาส พระมหาเจ้าประเสนทิโกศลจึงประกาศแต่งตั้งให้ในบุญเป็นมหาเศรษฐี มอบเสวกมอบฉัตรสามชั้นให้ให้บ้านสวยร้อยหลัง ให้บ้านสำหรับเก็บสวยในร้อยหมู่บ้านไม่ใช่ร้อยหลัง และก็ให้ข้าทาสหญิงชายอย่างละร้อยให้ช้างหนึ่งร้อยม้าหนึ่งร้อยโคหนึ่งร้อยกระบือหนึ่งร้อยเป็นต้น เป็นนั้นว่าในบุญก็จากความเป็นทาสกลายมาเป็นมหาเศรษฐี แต่เธอก็คิดว่าความเป็นมหาเศรษฐีของเราก็อาศัยบิดาของนางวิสาขาเป็นเหตุ ฉะนั้นท่านผู้นี้จึงไม่ยอมย้ายไปจากท่านบ้านของนางวิสาขา ไม่ว่าจะเทศหรือเมณฑกะเศรษฐีนะไปเอาแต่ตอนปลายซะแล้วเป็นไงเลย ตอนนี้ขอย้อนกลับไปว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่มีความร่ำรวยมากที่สุด ไม่มีตระกูลไหนจะรวยเท่า เรื่องคนมีบุญห้าคนเข้ามาร่วมกัน ขณะที่นางวิสาขาแต่งงานพ่อให้ของไปใช้ชั่วคราว คือหนึ่งทองคำห้าร้อยเล่มเกวียน เงินห้าร้อยเล่มเกวียน ภาชนะใส่ของกินของใช้ในห้าร้อยเป็นทองคำห้าร้อยเล่มเกวียน เป็นนาคห้าร้อยเล่มเกวียนเป็นเงินห้าร้อยเล่มเกวียนเป็นทองแดงห้าร้อยเล่มเกวียนเป็นต้น นั่นบอกว่าถ้าของเหล่านี้มันไม่พอใช้แล้วก็ลูกเอาไปใช้ชั่วคราวก่อนนะลูกหน้าไปเล็กน้อย ถ้าไม่พอมาเอาที่บ้านได้เมื่อต้องการเท่าไหร่ได้เลย มันจะง่าย นี่ของชั่วคราวนะ แต่เนื้อแท้จริงๆต้นตระกูลนี้ก็คือท่านเบญจกาเศรษฐี ต้องย้อนถอยหลังไปในสมัยพระพุทธกัสสปทศพล ตอนนั้นองค์สมเด็จพระโสทศทรงพลศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลก แต่ว่ายังมีตระกูลตระกูลหนึ่งเขาจริงตระกูลนี้ต้องถอยหลังอีกสักจุดถึงจะถูกต้อง สำหรับตระกูลนี้เกิดขึ้นมาในภายหลังที่ปลอกในสมัยนั้นก็กลายเป็นคนร่ำรวย ถอยหลังจากชาตินั้นไปชาติหนึ่งตระกูลบุคตระกูลนี้เป็นคนยากจนมาก ปรากฏว่ามีพระพุทธศาสนาแต่ท่านไม่ได้บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงนามว่าอะไร เวลานั้นเธอจนแสนจน แต่ได้ว่าเป็นคนที่มีจิตศรัทธา วันหนึ่งปรากฏว่าเขาสร้างส้วมถวายพระ ทีนี้เธอก็จะไม่มีปัจจัยจะต้องไปทำบุญกับเขา มีไอ้ทองคำบางๆที่เราเรียกกันว่าทองคำเปลวเขาบอกบางเท่าปีกลิ้น มีอยู่ชิ้นหนึ่ง ถามว่าจะทำบุญสร้างส้วมได้ไหม ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาทำกันด้วยแรงงาน เธอทำไมไม่ช่วยเธอก็บอกว่าฉันเป็นคนจนออกไปป่าแต่เช้ากลับมามันก็เย็น แรงงานไม่มีโอกาสเวลานั้นเขาขุดหลุมสำหรับถ่ายอุจจาระ ชาวบ้านก็บอกว่าไอ้ทองคำนี้จะไปซื้อไปหาอะไรมันก็ไม่เหมาะสมเธอจะทำยังไงก็ได้ เธอจะได้วางไว้ในก้นหลุมยกให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา นี่บูชาในหลุมขี้นะจึงอ่ะ ไอ้แกอยากจะรวยเป็นนอนใต้หลุมขี้พระรวยมาก แต่เป็นว่าหลังจากนั้นตายจากความนั้นมาก็อาศัยเจตนาที่เป็นกุศลก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก พอสมัยพระพุทธศพเธอก็มาเกิดใหม่ ตอนนั้นก็เป็นอนุเป็นคหบดีไม่ใช่อนุเศรษฐี มีฐานะเป็นคหบดีก็บังเอิญเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง อาศัยความ แห้งแล้งปรากฏขึ้นกับชาติ ข้าวยากหมากแพงฝนไม่แล้งฝนไม่แล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล สำหรับท่านคหบดีคนนี้ในสมัยก่อนหน้านั้น ท่านทำข้าวได้ดีมาก เอาข้าวมาขนใส่ยุ้งยุ้งมันก็เต็มไม่มีที่เก็บ นี่เพราะอาศัยทองนิดเดียวนะที่ใส่เข้าไปในหลุมตู้จาระ ทองนิดเดียวตายเป็นเทวดาเกิดมาเป็นคหบดี ทำข้าวมันก็ดีแสนดีทุกปีไม่เคยเสีย ปีนั้นก็ดีเป็นพิเศษใส่ยุ้งไม่พอเก็บ แล้วนี้ก็เอาใส่พร้อมใส่ที่ต่างๆมันก็ไม่พอเก็บข้าวมันดีมากมีเยอะ ท่านมาท่านคหบดีเมื่อคนใช้มาบอกว่าที่เก็บมันไม่พอครับมีเท่าไรมันก็ไม่พอ แต่บอกว่าส่วนที่เหลือเอางี้ก็แล้วกันนะ ไปขุดดินเหนียวมา เอาข้าวที่เหลือขยำกับดินเหนียวเข้า ทานอกยุงทาในยุงทาฝาบ้านทาฝาเรือนทาให้มันหมดให้ได้ เป็นวิธีเก็บข้าวประเภทหนึ่งที่ทำให้ข้าวไม่เสีย ผลที่สุดข้าวก็หมดเมื่อระยะปลายปีต่อมาปรากฏว่าฝนแล้งจัด ไม่พอชาวบ้านไม่มีข้าวจะกินกันไอ้ข้าวเก่ามันหมดไปข้าวข้าวใหม่มันก็ไม่ได้ ทำยังไงท่านมหาท่านคหบดีผู้นี้ก็เป็นคนใจบุญ จึงได้นำข้าวในพร้อมในกระบุงในกระสอบต่างๆที่มีอยู่ภายนอกฉางแบ่งปันปันส่วนให้กับคนเอาไปกิน เมื่อชาวบ้านกินหมดแล้วก็ไม่มีใหม่ก็มาขอใหม่ท่านก็แบ่งข้าวในฉางให้ไป ต่อมาข้าวในฉางมันก็ใกล้จะหมดเท่ากับกันไว้เล็กน้อยพอจะกิน ไอ้ข้าวที่มันใกล้จะหมดนี่พวกชาวบ้านก็บอกว่ามันจะใกล้จะหมดผมก็ต้องขอแล้วครับ ท่านก็เลยให้ ให้ไปจนหมดยุ้งหมดฉางก็กล่าวว่าต่อนนี้ไปนะไม่มีจะให้อีกแล้วนะ แต่ข้าวชุดนี้หมดแกก็ตายฉันก็ตาย ก็เป็นการพอดีที่ข้าวเอาไปชุดหลังชาวบ้านได้ข้าวใหม่พอดี แต่ว่าตอนนี้เขาข้าวไปหมดแล้วนี่ท่านก็อาบดีทำยังไง ข้าวในบ้านจะกินมันไม่มีจึงได้บอกให้คนใช้ ไปเคาะเอาดินที่ฉาบฝาถาบทาฝายุงฝาฉางฝาในที่ต่างๆเข้าไว้เอาลงมาขยำกับน้ำดินมันก็ละลายไปหมดเหลือแต่ไม่ข้าวก็ข้าวมาซ้อมมาตามพอประทังชีวิตไปได้รับข้าวใหม่พอดี เป็นอนุว่าอันดับแรกผลของการบำเพ็ญกุศลได้ทองคำไปฝังในก้นในก้นก้นส้วมพระ มาชาตินี้ท่านได้เป็นนคหบดี เมื่อตายจากชาตินี้ไปแล้วด้วยสายจิตที่เป็นกุศล ท่านก็ไปเกิดเป็นเทวดาใหม่ กลับลงมาจากความเป็นเทวดาคราวนี้รวยใหญ่ใจงาเอ้ย เห็นไหม ไอ้บ้านเมืองที่เขามีความเจริญแล้วไม่ไปเกิดแต่คนรวยคนมีบุญมาก ดันไปเกิดเป็นลูกชาวป่าในป่าลึกที่มันจนแสนจนเห็นไหม อานิสงส์ที่มีผลเอาทองไปวางก้นส้วมพระก็ให้ข้าวแม้แต่ตัวก็จะไม่มีกินไม่น่าทำบุญนะใจงานะ อานิสงส์นี้ลงจากมาลงจากเทวดาไปเกิดเป็นลูกคนจนแสนจนเป็นชาวป่าที่หาเช้าไม่พอจะกินค่ำ แล้วปรากฏเป็นกรณีพิเศษ พอเวลาที่เด็กเข้าสู่ปฏิสนธิในครรภ์มารดาในวันแรก ในวันแรกขณะที่เด็กจะเข้าสู่ครรภ์มารดาตอนกลางคืนมารดาก็ฝัน ฝันว่ามีเด็กน้อยลอยลงมาจากอากาศ ในรูปร่างหน้าตาสวยสดงามขึ้นมาดับแพรวพราวไปทั้งตัว เข้ามาขออยู่อาศัยอยู่ด้วยเธอก็อบอุ้มเลี้ยงด้วยกันดีมีความรักเพราะยังไม่มีลูก คนจะจนแสนจนยังไงก็ยังมีความรักในเด็กเธอก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเด็กคนนี้มาขอเกิดเข้าไปอยู่ในครรภ์ ไอ้เข้าไปอยู่ในครรภ์นั้นแม่ไม่รู้ว่าเข้าไปเมื่อไร แต่ว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือตอนเช้า ท่านแม่ตื่นขึ้นมาก็หุงข้าวเข้าครัว เวลาที่จะเข้าครัวนี่คนจนนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ก็ลงไปเก็บก็เป็นชาวป่าชาวป่านี่เขาไม่ค่อยจะสะสมฟืนกันนักเพราะฟืนมันมาก ไม้ต้องการเท่าไรมันก็ได้ประเภทไหนมันก็ได้เพราะอยู่ในป่าลึกบ้านก็เป็นกระท่อมไม่คุ้มฝน ลงไปจะเก็บฟืนไอ้รอบๆบ้านก็เป็นป่าไผ่ มองลงไปในป่ามันเช้าตรู่ เห็นหน่อไม้มันขึ้นสะพรั่งผิดปกติไอ้วันก่อนมันก็มีหน่อแต่หน่อมันไม่ดกขนาดนี้ แต่วันนั้นปรากฏว่าไผ่รอบบ้านที่เป็นดงใหญ่หน่อมันขึ้นสะพรั่งสูงท่วมศีรษะหน่อสูงมาก แล้วไอ้สีของหน่อมันเป็นสีเหลือง แปลกใจ จึงเข้าไปดูปรากฏว่าไอ้หน่อไม้ทั้งหมดมันกลายเป็นทองคำ จึงเข้ามาบอกพ่อบ้านมาพ่อบ้านก็เข้ามาดูวันนั้นสองตายายเลยไม่ต้องกินข้าว เห็นหน่อไม้กลายเป็นทองคำนับไม่ได้จึงว่าไปเฝ้าพระราชากราบทูลให้ทรงทราบ ว่าทรัพย์สมบัติอันเป็นของหลวงเกิดขึ้นแล้วพระราชาก็ทำตามเดิม ว่าเกิดที่บ้านของเธอก็ต้องเป็นของของเธอแต่มีเหตุอัศจรรย์ไอ้หน่อไม้ทองคำถ้าเจ้าของเขาจะไปต้องการมันเท่าไหร่หักมันก็ง่ายเด็ดมันก็ง่าย แต่ว่าคนอื่นต้องการเท่าไหร่เอาช้างไปลากมันยังไม่ขึ้นเลย เพราะอาศัยบุญของเด็กที่อยู่ในครรภ์ ต่อมาเมื่อเด็กคนนั้นคลอดออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามีแพะทองคำเกิดขึ้นใกล้รอบๆบ้านหลายสิบตัว เป็นแพะทองคำเนี่ยมันเดินไม่ได้ แต่ว่าในแพะทองปากของแพะทองคำมันก็มีสายไหมห้อยออกมาตัวเป็นทองคำทั้งหมด ท่านพ่อบ้านแม่บ้านก็สงสัย ไปดึงเชือกเล่นเงินมันก็ไหลพรวดออกมา แกก็ลองเล่นเล่นลองลองเล่นเล่นกันนั้นลองลองต้องการทองคำนี่ จิตนึกต้องการทองคำไอ้ทองคำก็ไหลออกมา ต้องการเพชรนิลจินดาของมีค่าแก้วอย่างแก้วมณีเป็นต้นดึงต้องการอะไรดึงอย่างนั้นก็ไหล ต้องการผ้าผ่อนท่อนสบายดึงออกมาผ้าก็ไหล รวมความว่าตัวแพะเป็นทองคำสายไหมเป็นสายสารพัดนึก นึกอะไรได้อย่างนั้นสมความปรารถนาก็ปรากฏว่าในตระกูลนี้เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ว่ามันก็ใหญ่จริงๆต้องการเท่าไหร่ก็ได้ต่อมาเมื่อลูกโตขึ้นมาลูกก็คงจะดึง แล้วต่อมาภายหลังหลานโตก็หลานก็คงจะดึงคนอดคนยากจนเข็นใจที่ไหนปรากฏถ้ามา ต้องการผ้าเธอก็ดึงมันหมายสายในปากแพะเอาผ้ามาให้ ต้องการเงินให้เงินต้องการทองให้ทองเป็นนั้นว่ายาจกสมัยนั้นกลายเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจใจบุญใจกุศล ทั้งนี้เพราะว่าทั้งสองคนสามีภรรยาคงจะสร้างบำเพ็ญกุศลบารมีมาร่วมกับท่านเมณกะเศรษฐีซึ่งเป็นลูก รวมความว่าต่อมาท่านเมณกะเศรษฐีแต่งงานแล้วก็มีลูกซึ่งเชื่อมีลูกซึ่งเป็นบิดาของนางวิสาขา แต่บิดาของนางวิสาขาก็เป็นคนมีบุญมากเป็นเศรษฐีเดิม มาผสมกันเข้า มาในบุญทานในบุญผู้เป็นทาสก็เป็นเศรษฐีนางวิสาขาก็บำเพ็ญบารมีทานกองการกุศลมามาก รวมความว่าแต่กูลนี้เป็นคนที่ร่ำรวยนับไม่ได้ ในสมัยนั้นแต่คนที่จะเป็นอนุเศรษฐีต้องมีทรัพย์ต่ำกว่าสี่สิบโกฏเขาตั้งให้เป็นอนุเศรษฐีนะเขาตั้งกันนะ ถ้ามีทรัพย์แต่สี่สิบโกฏขึ้นไปไม่ถึงแปดสิบโกฏให้เป็นอนุเศรษฐี ถ้าต่ำกว่าสี่สิบโกฏเป็นกหบดี ตั้งแต่สี่สิบโกฏขึ้นไปถึงไม่ถึงแปดสิบโกฏเป็นอนุเศรษฐี ถ้าแปดสิบโกฏขึ้นไปก็เป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าแต่กูลนี้มีทรัพย์นับไม่ได้จะนับเป็นโกฏก็นับไม่ไหวเพราะนับของแกยังไงก็แกไม่มีก็กระดึงปากแพะ แล้วการให้ทานของตระกูลนี้ไม่มีจำกัดใครอดอยากเท่าไหร่ก็พึงตายไปกัน รวมความว่าท่านเมณกะเศรษฐีต้นตระกูลของตระกูลนางวิสาขามหาอุบาสิกา ที่จะร่ำรวยขึ้นมามีความดีได้เพราะอาศัยการบำเพ็ญกุศลจากความเป็นคนจน คือมีทองคำเปลวอยู่แค่แผ่นเดียว เอาไปรองก้น เรียกไปรองก้นหลุมของพระที่จะถ่าย เกิดใหม่ชาติอานิสงส์นี้มันบันดาลให้ท่านเป็นกหบดี กำลังใจที่บำเพ็ญกุศลบุญญาราศีของท่านก็ไม่ถอย ให้ทานจนกระทั่งหมดตัวจะต้องเอาข้าวที่ผสมกับดินมาล้างล้างดินเอาข้าวก็มาซ้อมกินกัน ภายหลังในชาตินี้นั้นปรากฏว่าท่านเป็นมหาเศรษฐีใหญ่และก็ทุกคนไปนิพพานหมด นี่ละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในฐานะที่ท่านนั้นหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต วันนี้ท่านมาทำบุญกันมันเป็นแรมแปดค่ำของเดือนสิบเอ็ดเมื่อกี้ลอดเดือนสิบปีแล้วจะงา จะลดเดือนเพิ่มเดือนซะแล้วถึงไหม แต่ว่าทุกคนที่มานี่อาตมาคิดว่ามีมาด้วยความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงถูกน้ำล้างข้าวซึ่งเป็น เป็นทรัพย์สินที่มีความสำคัญเสียหมด แต่ถึงกระไรก็ดีก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตสงเคราะห์พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา การจะนำข้าวมาในวันนี้มันก็แสนจะลำเค็ญแกงก็แสนลำเค็ญข้าวก็แสนลำเค็ญเพราะมีความยากเข็ญเกิดขึ้น ถ้าจะกล่าวกันไปเจตนาของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็เหมือนท่านเมณฑกาเศรษฐีชาติที่สอง หรือว่าชาติที่หนึ่งทำด้วยแผ่นทองคำเปลวชาติที่สองนี่แจกซะจนต้องต้องตัวไม่มีกิน เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีสภาพของ เหมือนกับท่านเมณฑกาเศรษฐีเป็นกาบดี คือหมายความว่าข้าวที่บ้านมันก็จะไม่มีแต่ก็ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีเท่าที่พึงหาได้ ฉะนั้นอานิสงส์คุณบุญญาราศีใดแต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายยังไม่ถึงสิ้นนิพพานในชาตินี้ ถ้าสิ้นชีวิตตินทรีย์ด้วยกำลังความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างน้อยที่สุดก็เป็นเหมือนท่านอนาถบิณฑเมณฑกาเศรษฐีตายจากคนไปเป็นเทวดา และถ้าจำจะต้องลงมาถ้ายังไม่ไปนิพพาน ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นก็จะปรากฏว่าเป็นคนร่ำรวยคล้ายท่านเมณฑกะเศรษฐี ในชาตินั้นการบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีไม่ห่วงกับชีวิตของตนประเภทนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเป็นปรมัตถทาน หรือกล่าวว่าเป็นปรมัตถบารมีถ้าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายเป็นปรมัตถบารมี ก็ดูตระกูลของท่านเมณฑกาเศรษฐีเกิดมาในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทุกคนปณิพานหมด ฉะนั้นบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมสุคตที่ตั้งใจบำเพ็ญกุศลขนาดใหญ่ในคราวนี้ ก็คงจะมีความดีเช่นเดียวกับท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีแต่ขอแต่เพียงว่าขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อตั้งใจทำความดี เมื่อกลับไปถึงบ้านนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่ จะนึกถึงความดีทั้งหลายเหล่านี้ไว้ซึ่งเป็นอนุสติที่จะทำให้ท่านทั้งหลายไม่ถอยหลังลงอบายภูมิ คือหนึ่งเราทำบุญด้วยดีเข้ามาในวัดเข้าถึงพระรัตนตรัย นี่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ใจก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบใจไว้ แล้วใจก็คิดว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราเคยฟังเราเคารพ และพระบรรดาพระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีคุณใหญ่ จันลงพระพุทธศาสนาไว้เราก็เคารพ แล้วก็บริการต่อไปศีลที่เคยรักษาสมาทานไว้เราเคยสมาทานแล้วเราเคารพในศีล บางวันจะบกพร่องบ้างก็เป็นของธรรมดาแต่ใจของเรานี่เคารพในศีลเข้าไว้ และบริการต่อไปทานใดที่เคยถวายในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรด้วยความเหนื่อยยาก ด้วยความลำบากด้วยข้าวยากหมากแพงฝนไม่แรงมันตกมากไม่ไม่เป็นไปตามฤดูกาล ทำให้จิตใจของเรานี้นั้นขาดแคลนจากวัตถุที่พึงเลี้ยงตนแต่ก็ยังมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระทศพล หามาเท่าที่มันจะพึงมีหามาได้ใจนึกถึงเรื่องนี้ไว้ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนึกถึงเรื่องนี้ไว้จัดเป็นอนุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี นึกถึงศีลที่เคยรักษาก็ดีนึกถึงทานที่ในการให้ก็ดี แม้นึกไม่ได้ทั้งหมดนึกได้อย่างใดอย่างหนึ่งอานิสังสคุณบุญญาราศี ที่ท่านทำไว้นึกไว้อย่างน้อยที่สุดก็กันนรกได้ ตายจากความเป็นคนเมื่อไรเป็นเทวดาเมื่อนั้น เลิศสายที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีบารมีครบถ้วนบริบูรณ์มีกำลังใจสูง ถ้าพบพระพุทธเจ้าและพบพระอรหันต์เมื่อไรสดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจบเดียว ก็จะได้เป็นพระอริยเจ้าหลังจากนั้นก็ได้บรรลุอรหัตผลปณิพพานแน่นอน อรบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพมองดูเวลาก็เห็นหมดเวลาพอดี ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสติยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในปุญญาภิกถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้